หลังจากวันคุ้มครองโลกที่ผ่านมา สี่หมื่น วัดที่ผู้รู้ตัวจริงฝันว่าจะมีการวางยาสั่งทางอากาศ นั่นเป็นเจตนาเบื้องต้นของคนที่วางแผนทำโปรเจกต์นั้นออกมา แต่ว่าอาศัยอ้างนโยบายของศูนย์หนึ่งที่ต้องการพุทธบุตรเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว มันก็เลยเกิดความกระตือรือร้นที่จะช่วยกันทำให้มันสำเร็จ แต่ว่าเบื้องหลังเบื้องต้นเนี่ยความริเริ่มของคนที่คิดตรงเนี้ย โดยวิชาธรรมกายของศูนย์หนึ่งบอกว่าคือศูนย์หก ที่คิดวางแผนให้ แต่ว่าเขามีเป้าหมายที่จะทำให้อิสลามได้รับความพอใจ จากการฆ่าชาวพุทธทั้งหมด จะได้เหลือวัดร้างเอาไว้ให้พวกเขาใช้งาน โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อ แล้วความจริงทุกโปรเจกต์ที่ศูนย์หกเข้ามาขับเคลื่อนเป็นการใหญ่ตั้งแต่ปี สองห้าหกหก ที่เล่าไปแล้ว เขาก็ทำเพื่อที่จะขนเงินไปให้อิสลาม โดยที่มีการตอบแทนบุญคุณจากกุมารีสีม่วงด้วย ที่เคยช่วยเหลือทำให้ศูนย์หกสามารถได้รับความช่วยเหลือจากเงินของอิสลาม ในการใช้หนี้ของตัวเขาเองที่เขาไปเล่นหุ้นเสีย เมื่อหลายปีก่อนนั้น อันนี้เล่าไปแล้วในคลิปที่แล้ว พอดีกับกุมารีสีม่วง เคยมาทำตามนโยบายของคุณพ่อนะ มาขอแบ่งเงินบริจาคจากศูนย์หนึ่ง ในยุคที่ท่านยังขับเคลื่อนงานพระศาสนาด้วยตัวเองได้อยู่เนี่ย แล้วศูนย์หนึ่งไม่ให้ ศูนย์หนึ่งอธิบายไว้ในโรงเรียนชัดเจนว่าให้ไม่ได้ เงินพระศาสนาที่สาธุชนญาติโยมจกหัวถวายมาเนี่ยต้องการบุญ จะเอาเงินไปให้คนอื่นที่เขาจะเอาไปใช้ส่วนตัวหรือไปใช้อะไรของเขาที่มันไม่ใช่งานที่ไปบอกบุญมาเนี่ยทำไม่ได้ มันมีบาปมาก ก็เลยเป็นเรื่องที่ขัดแย้งขัดใจ แล้วภายหลังพวกเราถึงได้ค่อยๆรู้ จากเส้นทางนั้นเส้นทางนี้ทำให้รู้ว่าเขาไม่พอใจแล้วก็เลยพยายามเบียดเบียนขัดขวางไม่ให้งานใหญ่สำเร็จ จนกระทั่งมีแผนการที่ลงตัวกันพอดีเพราะเจอความแค้นของศูนย์หกเข้าไป ถึงได้กลายเป็นหาทางใช้วิธีคดีอาญาในเบียดเบียนศูนย์หนึ่งไปจากตำแหน่งเจ้าอาวาสแล้วก็ทำได้ผลด้วย โดยที่ศูนย์หนึ่งยังไม่ต้องมีความผิดอะไรเลยจริงๆแค่ข้อกล่าวหาเนี่ย แล้วก็หาทางทำให้ผิดเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ต้องหลบหนีหมายจับเพราะว่าไม่ได้มาต่อสู้คดีหรือว่าไม่ได้มามอบตัวอะไรอย่างเงี้ย เรื่องพวกนี้มันเป็นกลยุทธ์ที่เป็นแผนการร้าย ต้องการเบียดเบียนให้ศูนย์หนึ่งเนี่ยพ้นไปจากตำแหน่งที่จะบัญชาการให้ชาวพุทธทำงานบุญได้ ที่สำคัญคือศูนย์หกที่เป็นผู้วางแผนทั้งหมดเนี่ยเขาต้องการที่จะใช้หนี้ของตัวเขาเองคืนกับอิสลามตามที่ไปเอาของเขามาแล้ว ที่มีใครเคยบอกไว้อะว่าเขาไปเอาเงินมาจากอิสลาม เงินจำนวนมากคือไม่ใช่เอาครั้งเดียวไง เอาไปเอามาก็ สองพัน กว่าล้านละมั้ง คงไม่มีทางที่จะใช้คืนได้อะ ทางนั้นเขาก็บอกว่าเขาไม่มายอะเขา ขอที่ตรงนี้ก็ได้ เขาอยากได้ที่ตรงนี้แหละ ที่มหาธรรมกายเจดีย์ที่ลานธรรมเจดีย์เนี่ย ถ้าส่งเงินคืนหนี้ไม่ได้ก็เอาที่ดินมา มันก็ทำให้ศูนย์หกก็ต้องทำทำแผนทุกอย่างอ่ะ เพื่อที่จะสามารถเอาที่ดินตรงนี้ให้ผิดกฎหมาย เพื่อจะยึดทรัพย์สินได้ แล้วก็จะได้ใช้คืนที่ดินที่เป็นการใช้หนี้ของตัวเองไปได้อย่างเงี้ย มันเป็นวิธีคิดของคนที่ไม่มีศีลธรรม ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ คนก็เลยคิดไม่ถึงไงว่าคนอย่างศูนย์หกที่มาบวชมาตั้งแต่สมัยแรกๆเนี่ย แล้วก็เรียนจบถึงด็อกเตอร์เนี่ย ทางพระพุทธศาสนาด้วยนะ จะเป็นคนที่ไม่ได้สนใจกฎแห่งกรรม ไม่กลัวความผิดบาปอะไรเลย ทำทุกอย่างเพื่อต้องการเป้าหมายของตัวเองเท่านั้นน่ะ ตรงนี้แหละ เมื่อเขาสร้างภาพของเขาไว้ในลักษณะของชาวพุทธอันเลิศ พระที่เก่งในระดับจบด็อกเตอร์อย่างเงี้ย มันทำให้คนไม่กล้าที่จะคิดว่าเขาไม่ดี ไม่กล้าที่จะคิดว่าเขาคิดร้าย ไอ้แบบเนี้ยมันเป็นความผิดของหมู่คณะที่ไม่คิด เป็นความผิดของหมู่คณะลูกหลวงพ่อที่ประมาท แล้วก็ฟังธรรมน้อย แต่มาถึงจุดนี้ตอนนี้เนี่ย เขากำลังยึดครองทรัพย์สินทั้งคนและองค์กรของหลวงพ่อเนี่ยไปเป็นของเขา แล้วก็ใช้คนของหลวงพ่อที่รักหลวงพ่อทำงานให้พวกเขาได้เงินใช้ เอาไปให้ใครต่อใครที่เขาไปรับปากเขาหมด ศูนย์หนึ่งท่านเคยพูดในโรงเรียนนะ พูดในทำนองว่าเขาเนี่ยชอบอาสา เจอใครก็อาสาช่วยเขาไปหมดแหละ แต่มีข้อแลกเปลี่ยน มันก็เลยเหมือนการสร้างอิทธิพลให้ตัวเองอ่ะมี power ที่จะใช้ทรัพยากรหรือความสามารถของคนกลุ่มอื่นๆได้ ที่จะทำให้เป้าหมายของเขาบรรลุ แล้วก็เอาที่ดินลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์เนี่ยยกให้กับอิสลามเป็นการใช้หนี้ของเขา ต้องกำจัดคนที่ขัดขวางตัวหลักเลยเนี่ยคือศูนย์หนึ่งเนี่ยออกไปก่อน